สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อย จากที่เปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ ก่อนจะลงมาปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ ขณะที่ค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าต่อเนื่อง จากการที่กระทรวงการคลังต้องการให้ธนาคารแห่งประเทศไทยควบคุมเงินบาทมากขึ้น โดยเมื่อวานนี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาที่บริเวณ สามสิบห้าจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่หก บาทต่อดอลลาร์ ด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อวานปรับอ่อนค่าเล็กน้อย โดยเมื่อวานนี้เปิดที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่จุดสองสี่ จุด ก่อนที่จะลงมาทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดสาม จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสามเจ็ด จุด ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Existing Home Sale ออกมาดีขึ้นกว่าที่คาดเล็กน้อย สำหรับวันนี้ติดตามการถ้อยแถลงของนายเจอโรม พาวเวล ซึ่งจะแถลงเกี่ยวกับนโยบายการเงินและภาวะเศรษฐกิจสหรัฐ รอบครึ่งปีต่อคณะกรรมาธิการการธนาคารประจำวุฒิสภาเป็นวันแรกในคืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ทองคำ เมื่อวานนี้ขายออก หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ตัน ปัจจุบันถือครองที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสามจุดแปดศูนย์ ตัน ภาพรวมจะเห็นได้ว่าทองคำไทยยังได้รับประโยชน์จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่า ดังนั้นภาพรวมราคาทองคำไทยในประเทศยังคงปรับตัวสูงขึ้นหรือทรงตัวแม้ว่าราคาในตลาดต่างประเทศจะลดลงบ้างเล็กน้อยก็ตาม วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังยืนเหนืออยู่ต่ำเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลาง โดยทั่วไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ โดยไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางได้ และยังคงปรับตัวลดลงทำให้ภาพรวมราคาทองคำเป็นลักษณะไซด์เวย์ดาวน์ วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะอยู่ในกรอบแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ และขอโทษค่ะ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดเดิม และมีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ สำหรับ Gold Comex และ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยจะมีแนวรับที่ สามหมื่นห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ และแนวต้านที่ สามหมื่นหนึ่งพัน ต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ